สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องรถไฟไทย พามาชมการสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ มีอะไร มาให้ท่านผู้ชมได้ชมบ้าง ตามมาชมนะครับ ตามมาครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องรถไฟไทย สายนะครับ 10:14 น.ที่เราอยู่ ริมพหลโยธินช่วง RB 140139 เป็นช่วงข้ามพหลโยธินนะครับท่านผู้ชม ก็บันทึกเป็นคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันขอบพระคุณนะครับ ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ ขอบคุณอย่างสูง รถบรรทุกรางผ่านมาพอดีครับ น่าจะไปส่งที่เชียงราย นะครับ ช่วงแรกที่ข้ามพหลโยธินนะครับท่านผู้ชม แนวรถไฟ บันทึก คลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมอัปเดตทุกวันครับแนวรถไฟช่วงนี้เป็นช่วงแรกที่ข้ามพหลโยธินนะครับท่านผู้ชม มี corner pile cap กับ offset column แอดมินไม่ได้ลงไป เก็บภาพ ด้านบนครับ ไม่ได้ลงไปกับน้องๆ offset column กับ corner pile cap สองงานนะครับท่านผู้ชม จุดนี้เป็นจุด ข้ามพหลโยธินจุดแรกครับจุดแรกจุดที่2คือ RB 144 RB 140เป็นจุดแรกที่ข้าม เก็บ บันทึกไว้เป็นคลิปประวัติศาสตร์ในการสร้าง ทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ เริ่มกันตั้งแต่ บุกเบิกกันเลยทีเดียวครับ RB 139ฝั่งโน้นนะครับ RB 140ก็เสา8ต้นนะครับท่านผู้ชม ริมพหลโยธินนะครับเป็นจุดข้ามจุดแรกของรถไฟ ทางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ ครับก็อัพคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชม ทุกวัน สองงานนะครับ corner pile cap กับ offset column offset column ลิ้นชักพันแล้วนะครับงานเยอะนะครับ นี่ครับแนวรถไฟ ครับ ตั้งเป็นแนวไปโน่นละกำลัง clearing อยู่นะครับไปหา144นะครับ140 141 142 143 144ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับเพื่อนๆ ครับ 2,260 Subscribe ครับที่เข้ามาชมแอดมิน เป็นกำลังใจ ให้ได้ลงคลิปกันต่อไปจนกว่า รถไฟจะวิ่งได้นะครับท่านผู้ชมเราอยู่กันจนกว่ารถไฟวิ่งได้ ครับก็เก็บรายละเอียด งานโครงสร้าง ครับที่พอจะมีเวลาถ่ายทำ นะครับ มีสองงานก็เราก็ได้ถ่ายนะครับท่านผู้ชม ถ้ามีงานเดียวก็ offset column กับแป๊บเดียวครับเวลา15นาทีก็ไม่มีเวลาถ่าย ครับช่วงนี้มีสองงานก็ อัพคลิปให้ท่านผู้ชม เราอยู่กันที่บ้านร้องนะครับ RB 140บ้านร้องอำเภองาวลำปาง เป็นช่วงรอยต่อเป็นช่วงข้ามถนนพหลโยธินจุดแรก ครับ RB 139อยู่ฝั่งนู้นครับ ขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามากด Subscribe ให้ 2,260 Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้แอดมินได้นำเสนอคลิปที่มีประโยชน์ นะครับเป็นคลิปประวัติศาสตร์ ของการทำ YouTube เลยก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชม เป็นการ สร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ ครับก็อัพคลิปสักคลิปนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นะครับ เมื่อเช้า 19 องศาครับพอสายๆ 10:20 น.ก็ประมาณ 30 องศาแล้วนะครับร้อนแล้วนะครับท่านผู้ชม สองงานนะครับท่านผู้ชมไม่ได้ลงไป ถ่ายใกล้ๆนะครับ พยายามซูม แล้วก็ตัดเป็นไฮไลท์ให้ท่านผู้ชมได้ชม นี่คือแนวรถไฟ corner pile cap offset column สองงาน เราตีมาจากพะเยา เป็นช่วงรอยต่อเป็นช่วง ข้าม พหลโยธินจุดแรกนะครับ นี่ พี่เคนมาลงเหล็กแล้วนะครับท่านผู้ชม พี่เคนตัวใหญ่ เหล็กมา รอแล้วนะครับท่านผู้ชม รถเหล็กจอดรออยู่ ไป ติดตามคลิปต่อไปนะครับไปแล้วครับ สวัสดีครับช่องรถไฟไทย RB135 วันนี้ บ๊ายบายนะครับ เก็บเป็นไฮไลท์ ให้ท่านผู้ชมได้ชมเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของเราจะไป บ้านปงเตากันต่อนะครับท่านผู้ชม ชมหลายๆ มุมให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ครับ บัตรเมนหรือคานวางมาแล้วนะครับไล่วางมาแล้ว ให้ชม บรรยากาศร้อนๆนะครับท่านผู้ชม เราไป บ้านปงเตากันต่อนะครับท่านผู้ชมเก็บเป็นคลิปสั้นๆไฮไลท์ท่านผู้ชมได้ชม ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับรถไฟไทยเรายังอยู่ที่ RB135 นะครับงานที่2เอาเสร็จคอลัมน์นะครับ ให้5จุดแป๊บเดียวนะครับท่านผู้ชม บันทึกเป็นคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ร้อนนะครับทั้ง2คลิป ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินครับ โครงการรถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ครับบันทึกเป็นคลิปประวัติศาสตร์ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับงานที่2นะครับ เสา 26 ต้น ร้อนนะครับ เบอร์15เมื่อกี้เนี่ยเสร็จไปแล้วนะครับก็ กำลังจะเข้าแบบ กำลังทาน้ำยา ร้อนนะครับท่านผู้ชมบางทีแอดมินก็มึนนะครับ ชม การทำงาน บ่ายๆร้อนมากเดี๋ยวเสร็จนี่เราจะไป บ้านปงเตา นี่เราอยู่เขตบ้านร้องอำเภองาวเช่นกันนะครับเขตลำปางนะครับ ขอบคุณ กำลังใจที่สนับสนุนแอดมินครับ วางคานมาถึงเบอร์ 18 แล้วนะครับไล่เร่งทำเบอร์ 17 ก็ หัวปริ๊ดเสร็จละ เบอร์ 16 ยังไม่ได้เท เป็นเสา ที่เตรียมเทละ เรามาให้ ตำแหน่งใหม่ครับ เปิดเข้าแบบกำลังทำแบบอยู่ ออฟเซ็ตคอลัมน์ไวนะครับออฟเซ็ตคอลัมน์ใช้เวลาเร็วไม่เหมือน ปรับ bottom ปรับแบบนานนะครับท่านผู้ชม ครับเก็บคลิปละนาที2นาทีนะครับเอาไปทำไฮไลท์ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ครับมีโอกาสก็เข้ามาชมเก็บไว้ให้ลูกน้องๆรุ่นหลังได้ชมกัน นะครับ เป็น คลิปคุณภาพนะครับที่เราภูมิใจเสนอ การก่อสร้างทางรถไฟ สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับบันทึกเอาไว้ ให้น้องๆรุ่นหลังได้ชมกันนะครับขอบคุณกำลังใจที่เข้ามา สนับสนุนแอดมิน ใส่คอลัมน์นะครับให้5จุดก่อนเข้าแบบ นะครับ ไปเจอกัน ที่บ้านปงเตานะครับท่านผู้ชม นะครับก็เอาคลิปสั้นๆสัก3นาทีครับ 2-3 นาที ก็เอาไปต่อๆกันนะครับให้เป็นคลิปยาวๆสัก 7-8 นาที นะครับเพื่อให้ รายละเอียด ไม่ซ้ำกันนะครับ สองงานนะครับ เบอร์15เสร็จแล้วครับเอาเซครัม นี่เบอร์14สองงานนะครับ เราจะไป บ้านปงตาต่อนะครับท่านผู้ชมนะครับขอบคุณที่ติดตามถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนนะครับตามมาครับ สวัสดีครับ ช่องรถไฟไทยพบกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดมินนะครับ วันนี้เรา พามา ที่อำเภองาวนะครับข้าม จากพะเยามาละเมื่อเช้าอยู่พะเยา บ่ายๆร้อนๆนะครับ37 องศา มีอยู่2งานนะครับ RB135 เสา26 ต้น เบอร์14เบอร์15เป็น offset ให้ offset คอลัมน์ ก่อนเข้าแบบ นะครับเบอร์15 ใน5จุดนะครับ offset column ส่วน เบอร์ 26 มาถึงเบอร์ 18 ก็เป็นวางคานละนะครับวาง girder ละ ครับ เสาไม่ค่อยสูงก็ ทำไวนะครับสร้างไว ร้อนนะครับท่านผู้ชม นะครับก็ บางทีแอดมินก็ แย่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมขอบคุณนะครับกำลังใจที่ เข้ามาสนับสนุนให้แอดมิน ครับ โครงการรถไฟ ทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับ เสร็จละ offset column เบอร์ 15 นะครับ มาต่อกันเบอร์ 14 นะครับท่านผู้ชม ครับตามมาชม พามาชมหลายๆมุมนะครับ ตามมาครับร้อนนะครับ